สวัสดีครับ ผมจะมา พูดถึงสรรพคุณของเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลานะครับ เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาจะมีลักษณะเป็นขวด สีเขียวนะครับ เป็นขวดพลาสติกบรรจุ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ วิธีการดื่มคือ สิบห้า นาที ก่อนอาหาร ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะครับ ตัวนี้เป็นขวดสีเขียวขวดพลาสติก ประกอบไปด้วยมะขามป้อมนะครับ ตัวมะขามป้อมเนี่ยจะช่วยบำรุงสายตา บำรุงประสาทและสมอง ต่อต้านการเกิดมะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ป้องกันการเกิดเบาหวานและอาการแทรกซ้อนจากเบาหวานทางตานะครับ สมอพิเภกจะช่วยบำรุงธาตุ แก้ธาตุกำเริบ ริดสีดวงทวารหนัก แก้พิษในเลือด แก้พิษในโลหิตฟอกเลือดได้นะครับตัวนี้ โรคที่เกี่ยวกับตา ทำให้ชุ่มคอ รักษาอาการไข้ นะครับ ตัวนี้คือสมอพิเภก ตัวต่อมาคือสมอไทย สมอไทย สมอไทยเนี่ยทำให้เจริญอาหาร ฟอกโลหิต แก้อาการท้องเสีย ขับลมในลำไส้ บำรุงผิวพรรณ แก้อาการท้องผูกนะครับ ตัวนี้คือเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ขวดพลาสติกขวดสีเขียว